ว้าว ดูเหมือนจะมีงานเลย ฉันอยากรู้ว่าเราจะจัดอะไรกันที่นี่ สวัสดีทุกคน กำลังเตรียมงานประจำปีของคาร์ซิตี้อยู่เหรอ ตามเข้าไป Super Truck โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ อยู่นี่เองเหรอ Super Truck คู่แฝดของนายกำลังสร้างความโกลาหลในเมือง มีคนขโมยหมวกงานปาร์ตี้ Super Truck ได้เวลาแปลงร่าง รถแข่งเป็นตัวเลือกที่ดี มันคือรถที่เร็วที่สุดในคาร์ซิตี้ นายจับเขาได้แล้ว Super Truck แต่นั่นมันอะไร ฝาแฝดชั่วร้ายสามารถแปลงร่างเป็นนายได้นะ Super Truck นายต้องหยุดเขาให้ได้ อย่าให้เขาหนีไปได้นะ Super Truck โอ้ไม่กำลังเปลี่ยนเป็นไฟแดง นายจะต้องหยุดนะ เฮ้ยฝ่าไฟแดงไม่ได้นะ อ้าวสวัสดีมาซิโม นายกำลังเตรียมงานเหมือนกันเหรอ โอ้ไม่โดนขวางทางแล้ว Super Truck ตอนนี้มาซิโมคิดว่านายเป็นคนทำ ทางที่ดีนายแปลงร่างดีกว่านะ Super Truck จะได้เคลียร์ถนน รถปราบดินมาช่วยแล้ว นั่นมันด็อกเตอร์ซิก และเขาสวมหมวกปาร์ตี้ นายควรจะรีบหน่อยนะ Super Truck ทำได้ดีมาก ได้เวลาจัดการด็อกเตอร์ซิกและปกป้องงานเทศกาลให้ได้นะ ไงแกรี่ ตอนนี้ถนนสะอาดพร้อมสำหรับงานเทศกาลแล้วใช่ไหม ด็อกเตอร์ซิกแปลงร่างเป็นคู่แฝดชั่วร้ายอีกแล้ว ตอนนี้พวกเขากำลังจะทำอะไรนะ พวกเขาหนีไปได้อีกแล้ว และทุกคนก็พากันโกรธนาย เยี่ยมมาก ตอนนี้มาจัดการเจ้าหัวขโมยก่อนที่งานเทศกาลจะเริ่มดีกว่า เธอกำลังทำคัพเค้กพิเศษสำหรับงานเทศกาลเหรอแครี่ โอ้ไม่ ด็อกเตอร์ซิกและคู่แฝดชั่วร้าย พวกเขากำลังขโมยคัพเค้ก อืม ดูเหมือนว่าคู่แฝดชั่วร้ายจะชอบกินคัพเค้กนะ ตอนนี้มี Super Truck สองคน แครี่สับสนแล้ว ด็อกเตอร์ซิกทำเสาอากาศของเขาหัก ตอนนี้คู่แฝดชั่วร้ายของ Super Truck กลับเป็นปกติแล้ว มันไม่ได้ผล ตอนนี้โอกาสของนายแล้ว Super Truck ใช้ เอส ที สามพัน เลย ว้าว ตรงเป้าเลยซูเปอร์บูมเมอแรง แล้วหมวกปาร์ตี้ล่ะ แล้วก็ทรัมเป็ตของเล่นด้วย ไม่มีทางหนีแล้วด็อกเตอร์ซิก ส่งหมวกปาร์ตี้คืนมาเถอะ ชัยโย เทศกาลปลอดภัยแล้ว ทุกอย่างพร้อมสำหรับงานเทศกาลแล้ว แต่ยังขาดอะไรไปนะ ใช่แล้ว Super Truck จัดการหัวขโมยและเอาหมวกปาร์ตี้กลับคืนมาได้ ว้าว มันดูเยี่ยมไปเลยทุกคน นี่งานสำหรับคริสต์มาสใช่ไหม ใช่แล้ว ยังขาดอะไรบางอย่าง ว่าแต่อะไรล่ะ ใช่แล้ว ยังไม่ได้เปิดไฟเลย โอเค นายไปเปิดไฟได้เลย วอเตอร์ พร้อมไหมทุกคน นับพร้อมกันนะ สาม สอง หนึ่ง ไฟไม่ติดเหรอ ฉันอยากรู้ว่าเพราะอะไร เธอคิดว่าซานต้าจะหาต้นคริสต์มาสไม่เจอใช่ไหม ถ้าไม่เปิดไฟ นั่นหมายความว่าเขาจะส่งของขวัญให้พวกเธอไม่ได้ เราต้องทำอะไรสักอย่างโดยเร็ว Super Truck งั้นเหรอ เป็นความคิดที่ดี
Huh?
สวัสดีค่ะ กำลังมองหาอะไรอยู่
Ah, Yamanu.
ซานต้างั้นเหรอ
Manu.
เขาคงไม่มาคืนนี้แล้วล่ะ
Kappa. Hmm.
เด็กๆที่ town hall ต้องการความช่วยเหลือจากนาย ไฟเปิดไม่ติดและพวกเขากลัวว่าซานต้าจะหาต้นไม้ไม่เจอเพื่อที่จะวางของขวัญ
No. Oh, Maneme Renato. Aha.
ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องด่วนในวันคริสต์มาส
Haha.
ไปซ่อมไฟกันเถอะ
Hey, hey, hey. Oh. Hmm.
ฉันรู้ว่ามันสวยมาก
Oh, hey.
แต่เปิดไฟไม่ติด
Huh?
ช่วยหาสาเหตุหน่อยได้ไหม
Aha.
เห็นอะไรผิดปกติบ้างไหม จะแปลงร่าง งั้นเหรอ
Hey, hey, hey. Ma.
เยี่ยมเลย แต่จะแปลงร่างเป็นอะไรเฮลิคอปเตอร์เหรอ
Morati. Wow.
เยี่ยม
Hmm. Hmm. Hmm.
นายจะได้มองหาสาเหตุจากด้านบน
Hey, hey, hey. <laughs>
เยี่ยมไปเลย
Oh.
ไม่มีอะไรผิดปกติตรงนั้น เป็นไอเดียที่ดี ตามหลอดไฟพวกนี้ไป นั่นไงพันกันยุ่งเหยิงเลย นั่นอาจจะเป็นสาเหตุ แกรี่ นายไปแกะออกมาได้ไหม
Ha ha. Hey hey.
แกรี่ เข้าไปพันกันแบบนั้นได้ ยังไง
Manuel Renato.
ขอบคุณนะวอเตอร์ ฉันมั่นใจว่านายช่วยได้แน่ๆ
Hmm.
ทำได้ดีมากวอเตอร์ แต่ไฟยังไม่ติดเลย เราควรหาสาเหตุกันต่อ
Renato, Michumo.
แกรี่ ปลั๊กอยู่ข้างในใช่ไหม นายคิดว่าเป็นเพราะ
Balinda.
power crystal งั้นเหรอ
Moha.
นั่นไงปัญหา แกรี่ช่วยเสียบปลั๊กหน่อย ฉันลืมไปว่านายน่ะซุ่มซ่ามตลอดเลยนะแกรี่
Oh.
ลองดูอีกฝั่งหนึ่ง โอเค โอ้ไม่ นั่นมันไฟฟ้าของเมือง เขานายควรจะทำ อะไรสักอย่าง
Manuel Renato.
เอสที
Morati Papa.
สามพัน ฉันอดใจรอดูไม่ไหวแล้ว
Aha. Hey hey hey.
แขนกลระยะไกล เยี่ยมไปเลย
Aha.
ดูเหมือนมันจะได้ผลนะ
Oh.
Super Truck ฉันคิดว่านายต้องปรับเป้าหมายหน่อยนะ
Ha ha. Oh. Hey hey. Ha ho.
นายอยากจะนับถอยหลังเหรอ โอเค สาม สอง หนึ่ง ทำได้ดีมากครับ ทุกคนแต่งต้นไม้ได้สวยมากๆ ซานต้าไม่พลาดต้นไม้ต้นนี้แน่ๆ ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงรถเลื่อนของซานต้าแล้วล่ะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะ
Hello.
สวัสดีซุปเปอร์ทรัคเกิดอะไรขึ้นเหรอ โอ้
Ha.
ครอกโคไมอีกแล้วคราวนี้เขาทำอะไรอีก
Oh.
อ๋อ อ๋อครอกโคไมขโมยแว่นกันแดดของนายไปใช่ไหมเจอรี่ เอาเลยซุปเปอร์ทรัคได้เวลาจับคนร้ายแล้ว
Aha. Uh-huh. Uh-huh.
ระวังระเบิดไข่
Oh. Oh.
ทำได้ดีมาก ไข่เยอะมากเลยระวังด้วยนะ โอ้ไม่มันคือระเบิดควัน
Ha. Uh-huh.
ใช่แล้วซุปเปอร์ทรัคได้เวลาแปลงร่างแล้ว
Mm-hmm. Uh-huh.
รถเก็บขยะเหรอ
Ha.
ดูสิเขาอยู่นั่น
Ha.
ระเบิดอีกแล้วระวังด้วย
Mm-hmm.
ใช่แล้วเป็นไอเดียที่ดีมากเลยซุปเปอร์ทรัคทำได้ดีมากได้เวลาเอาแว่นกันแดดของเจอรี่แล้วซุปเปอร์ทรัค โอ้ไม่เกือบจะได้แล้ว
Huh?
เดี๋ยวก่อนเขาอยู่ตรงนั้น
Hmm. Hmm.
เขาหายไปไหนแล้ว
Hmm. Hmm.
เขาไม่น่าจะไปไหนได้ไกล
Mm-hmm. Uh-huh.
หาเขากันเถอะ สวัสดีเด็กๆเห็นครอกโคไมล์บ้างไหม
Oh.
เราจะทำไงต่อซุปเปอร์ทรัค
Oh. Hmm. Aha.
คิดออกแล้วใช่ไหม
Uh-huh. <laughs>
เรดาร์เป็นไอเดียที่ดี มันน่าจะช่วยเราหาครอกโคไมล์ได้
Oh. Oh. Hmm.
Ha. Ha.
Oh.
นั่นไม่ใช่จระเข้ที่เราตามหา
<laughs>
<laughs>
ดูเหมือนเรด้าจะเจออะไรบางอย่าง
Mhm. Oh.
Uh-huh.
Hmm. Hmm. Hmm.
แต่มันเป็นแค่กองลังกระดาษ แต่เดี๋ยวก่อน เราเจออะไรตรงนี้
Oh.
ดูสิแว่นกันแดดของเจอรี่ตกอยู่
Oh.
เอาไปให้เจอรี่กันเถอะ
Mhm.
<laughs>
Uh-huh.
เท่มากเลย ใช่แล้วเราควรจะขอบคุณ Super Truck สำหรับความช่วยเหลือ Super Truck ล่ะ
Oh.
เห็นเขาบ้างไหมคาว
Oh. Uh uh uh.
Uh-huh. Uh-huh.
สวัสดีเบน นายกำลังจะเข้าเมืองหรือเปล่า ใช่แล้วไปดูการประดับไฟบนต้นคริสต์มาสนะ นายโชคดีจัง มีหิมะขวางทางพวกเด็กๆที่กำลังจะเข้าไปในเมืองเหมือนกัน ได้เวลาเรียก Super Truck ให้มาช่วยแล้วล่ะ พวกเธอคิดเหมือนกันไหม
Wow.
สวัสดีค่ะโหนายได้รับของขวัญจากซานต้านี่นะ
Mhm.
เบนและเด็กๆต้องการความช่วยเหลือ มีหิมะขวางทางเพื่อไปในเมือง
Hmm.
นายพอจะมีวิธีช่วยพวกเขาไหม
Hmm. Mhm. Mm. Mhm.
Hey, hey, hey. Aha.
เห็นไหม Super Truck พวกเขาเข้าไปในเมืองไม่ได้
Oh.
เพราะหิมะพวกนี้
Uh-huh. Mm.
Mm.
Huh.
ฮ่าฮ่าได้เวลาแปลงร่างแล้วล่ะ Super Truck
<laughs>
รถปราบดินเป็นความคิดที่ยอดไปเลย
Aha.
Super Truck ทีนี้นายก็สามารถจัดการหิมะได้สบายแล้วสิ
Uh-huh.
Super Truck จัดการหิมะออกจากทางได้แล้ว แต่ก็ยังมีหิมะอยู่กลางทางอยู่ดี พวกเราต้องจัดการให้เรียบร้อยใช่ไหม Super Truck
Mhm.
Ha. Hey. Ha.
ขอบคุณนะ Super Truck แต่นายน่าจะไปร่วมงานประดับต้นคริสต์มาสด้วยกัน
Oh.
ดูเหมือนทุกคนกำลังรออะไรกันอยู่เลย
Hey.
อ๋อใช่ต้นคริสต์มาสยังไม่สว่าง Super Truck นายเอาดาวนี้ไปวางได้ไหม เครื่องบินใบพัดงั้นเหรอสุดยอดไปเลย Super Truck เอาละ นายวางมันได้เลย นายสุดยอดไปเลย Super Truck ขอบคุณมากๆเลยนะ
Wow.
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะ
Hey! Uh-huh.
ว้าวเก่งมากมาเล่ บราโวจะโชว์อะไรต่อ
Hey! Uh-huh. Mm-hmm. Hey!
ระวังนะมาเล่
Oh, <laughs> hey!
ระวังหินก้อนใหญ่ด้วยนะ
Uh-huh.
ติดร่องหินแล้วใช่ไหม
Huh.
โทษทีนะทุกคน มาเล่ติดร่องหินและต้องการความช่วยเหลือ
Hello. Oh.
ระวังหินด้วยนะ
Mm?
ช่วยเขาดันหน่อยซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
เขาตัวหนักมากเลยซุปเปอร์ทรัค ได้เวลาแปลงร่าง
Hey!
รถมอนสเตอร์ทรัคจะเคลื่อนย้ายก้อนหินได้แน่นอน
Oh. Oh.
ลองอีกทีซุปเปอร์ทรัค เย้ มันขยับแล้วซุปเปอร์ทรัค มาเล่ดึงล้อออกจากหินเลย ในที่สุดมาเล่ก็ออกมาได้
Aha.
Hey, hey.
Uh-huh.
เยี่ยมมากซุปเปอร์ทรัค
Huh?
โอ้ไม่ก้อนหินกำลังกลิ้งไปหาแครี่และวอเทอร์ แครี่วอเทอร์ระวังก้อนหิน ไม่ใช่ดูข้างหน้าสิ เอส ที ใช้ เอส ที สามพัน เร็ว
Ha.
ใช้รังสีพลังจิตเพื่อหยุดก้อนหินเลย
Mm-hmm.
เก่งมากซุปเปอร์ทรัค พวกเธอปลอดภัยแล้ว ขอบคุณที่ช่วยทุกคนเอาไว้นะซุปเปอร์ทรัค
Hey.
Aha.
Oh.
Wow.
Uh-huh.
โอ้โอมาเล่ล้อนายติดอีกแล้วเหรอ?